สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Omega กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้พี่จะพาท่านผู้ชมมาอัพไดโนเสาร์กันอีกสักหนึ่ง อี พี ก่อนที่เราจะไปตีบอสกันนะทุกคนเนาะซึ่ง อี พี ถัดไปหลังจากนี้เราจะตีบอสกันจริงๆจังๆแล้วทุกคนนะจริงๆแล้วจะตีตั้งแต่ อี พี นี้แล้วทุกคนเนาะแต่พอดีว่าอ่าเรายังมีตัวไม่ครบซึ่งอาบอสที่เราจะตีใน อี พี ถัดไปก็คือจะเป็นพวกอ่า Zodiac Darknet อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเนาะมีอ่าน้องๆเพื่อนๆแนะนำมาว่าอย่างกับคุณนัทเนี่ยแนะนำมาว่าควรมีสัตว์ให้ครบก่อนถึงจะไปตีนะทุกคนนะซึ่งพี่ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ในบ้านเราอ่ะมันยังไม่มีสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นสายพันธุ์ Utility นะทุกคนเนาะอันอื่นๆนะเรามีกันเกือบครบหมดแล้วนะทุกคนนะ Utility ก็คือเป็นสายพันธุ์พวก potion พวกอะไรอย่างเงี้ยนะทุกผู้ชมนะเพราะว่าบอสของอ่าอย่างกับพวก Zodiac อย่างเงี้ยมีคุณนัทบอกว่ามันจะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆระหว่างที่เราตีมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นสายพันธุ์นู้นเราก็จะตีมันไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเนาะเราก็เลยกะว่า อี พี นี้จะมาทำเป็นตัวอ่าหมูอัลฟาซึ่งอยู่ด้านหลังของเราเห็นออร่าแดงๆมาทุกคนเนาะก็ประมาณนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวนี้อ่าเป็นหมู potion อัลฟานะทุกคนเป็นโอเมก้าอัลฟานะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาทำให้เขามาเป็น Ancient แล้วก็อัพอา Paragon Soul กันไปด้วยเลยนะทุกคนเนาะเพื่อว่าเราจะใช้เขาในการอาไปตีบอสนะทุกคนนะตอนนี้ตัวอย่างที่บอกไปก็คือตัวในบ้านเราอ่ะมันมันมีทุกสายนะแต่มันไม่มีอ่าไอ้ตัวนั้นเรามี resource ไงเรามีตั๊กแตนนี่ก็เป็น resource เป็นเป็นเหล็กอ่ะแล้วก็มีไอ้พวกนี้นะเนี่ยไอ้พวกพวก tech พวกอะไรเนี่ยมีมีหมดเลยนะมีสายโจมตีมี guardian มีสาย heal อย่างไอ้พวกเนี้ยไอ้ potion นี่ก็ heal ได้นะแล้วก็มีเนี่ยมีโจมตีเหมือนกันใน guardian ก็มีเห็นป่ะมีครบเลยนะทุกคนเนาะขาดแค่ utility อย่างเดียวเท่านั้นนะอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือพี่ไปเอาทำไอ้ตรงสองตัวนี้มานะทุกคนเนาะซึ่งเป็นตัวอ่าเขาเรียกอะไรเป็นคุณนัทแนะนำมาว่าให้เอาอ่าไอ้นี่ให้เอาไอ้สองตัวเนี้ยเป็น Absorbent Titan นะทุกคนเนาะแล้วก็อ่าไอ้เจ้า Parasaur ตัวนี้นะเขาบอกว่ามันเอามาทำเป็นไฮบริดได้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาลองทำกันอีกทีนะอาจจะทำทันใน อี พี นี้ก็จะทำลองลองเอามันมารวมร่างกันแล้วก็ค่อยเอาไปปั๊ม Paragon Soul ทีหลังอาจจะเป็นไปได้นะอาจจะลองเอามารวมให้น้องๆดูก่อนใน อี พี นี้ว่าเอามารวมแล้วร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะทุกคนเนาะซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างแท้งดีนะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก่อนแต่ก่อนอื่นก็คือภารกิจของเรามันมีเยอะไงไอ้เจ้าตัวนี้ก็เยอะนะเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้ที่จับมา อี พี ที่แล้วก็ยังไม่ทันอาจจะได้ทำใน live stream เสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้นะทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือพี่หยุดงานตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะเราจะมี live stream กันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่จะถึงนี้นะทุกคนเนาะก็มี live stream ทุกวันเลยอาจจะได้ทำกันในไลฟ์ก็ได้นะทุกคนถ้าตัวไหนไม่ทันนะทุกคนเนาะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา อี พี นี้เรามาทำไอ้นี้กันก่อนดีกว่าเนาะทุกคนเนาะหลักๆคือเจ้าไอ้ตัวนี้เลยอ่ะคุณนัทบอกว่าที่ขี่มันไม่มีเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาที่ขี่อันนี้เอามาอัพก่อนนะทุกคนเนาะก่อนอื่นก่อนที่เรานะไปทำไปทำอย่างอื่นกันนะเพราะว่าอ่าที่ขี่อย่างเงี้ยอ่าของเขาอ่ะพี่เช็คดูแล้วเช็คดูใน เอฟ หนึ่ง เนี่ยทุกคนอ่าอย่างกันตรงเนี้ยในใน deck เนี่ยเราเช็คเป็น Daeodon นะทุกคนเนาะอ่า Daeodon อ่าอันนี้เห็นปะถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะมีที่ขี่ unique นะทุกคนเนาะแต่ถ้าเป็นตัวอัลฟามันจะใช้ที่ขี่แยกกันเห็นปะ มันจะไม่มีอันนี้นะอ่าคุณนัทแกบอกมาแล้วแหละแต่พี่ก็มาเช็คให้น้องๆดูกันอีกทีนึงก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ทุกที่ขี่อันนี้ก่อนอ่าที่ขี่นี้มาอัพก่อนนะทุกคนนะว่าอัพได้อีกไหมเอาโอเคอัพไม่ได้แล้วคือมันเป็นที่ขี่ระดับสุดแล้วแต่เรามันสามารถ curse ได้ไงทุกคนคุณนัทบอกว่า curse ได้เราก็จะหา curse ให้มันเป็นหลบหลีกเนาะทุกคนเนาะอย่างเช่นอันนี้อ่าเราจะลองหา curse ดูนะใช่ปะถ้า curse เอาเป็นแบบว่าอืมคือ melee damage มันก็ดีทุกคนเห็นปะได้ต้อง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือเยอะนะอันนี้เยอะน่าสนใจมากนะแต่จริงๆแล้วนะคุณนัทแนะนำให้ใช้เป็นเป็นอ๋อเดี๋ยวทุกคนนะทุกคนอืมอันนี้พี่ว่าดีนะเนี่ยเพราะว่าเรามีอ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะทำให้หลบหลีกด้วยพี่ว่าเอาแบบนี้ไปก็ได้นะทุกคนนะเอาเป็นว่าไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาออกมาผิดอ่ะพี่เอาอันนี้ไปเลยดีกว่าทุกคนกดทีเดียวได้เลยนะทุกคนนะเอามันไป curse อย่างนี้แหละเอาอันนี้ไปใช้ก่อนนะทุกคนเนาะเอาง่ายๆไปก่อนก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ดียังไงค่อยมาเปลี่ยนกันใน live stream เนาะทุกคนเนาะก็ตอนนี้เอาตามนี้ไปก่อนโอ้โหเยอะมากเลยอ่าส่วน curse อันนี้โอ้โหเดี๋ยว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  curse Paragon Soul Shard ลองดิ อ๋อ Paragon Shard หนึ่งร้อยโอ้เดี๋ยวดูก่อนนะเรามีหรือเปล่าอ่ะทุกคน Paragon Shard หนึ่งร้อยอ่ะเฮ้ยมีไม่พอว่ะ โอ้ยโอเคเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังก็ได้นะทุกคนงั้นก็ไอ้ curse แบบนี้นี่พี่ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะว่า curse แล้วมันจะได้ดีหรือเปล่านะ อ่าถ้า curse แล้วมันยังไงอะคือเดี๋ยวเขาถามคุณนัทอีกทีหนึ่งดีกว่ากลัว curse แล้วมันจะเสียของนะทุกคนนะอุตส่าห์ได้ melee damage มาต้อง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอเคงั้นเอาตามนี้ไปก่อนนะทุกคนเนาะซึ่งไอ้ตัวเนี้ย Paragon มันไม่ยากอยู่แล้วเพราะว่า Paragon ตอนเนี้ยเรามีอยู่แล้วพี่มีได้อยู่เคยไปฟาร์ม Paragon Soul แล้วได้มาอยู่นะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูนะว่าพี่หมายถึงอะไรนะทุกคนนะตอนนี้ Paragon Soul เราพอจะมีแล้วเดี๋ยวเราจะลองหาดูก่อนละอ่า Paragon Soul อันนี้กดไปแล้วโอเคมาหาหลังไมค์ไปแล้วนะลองกดดูอัลฟามันจะมีขึ้นมาเลยเห็นปะเรามีอัลฟาดีออดอนอยู่เห็นปะทุกคนมีหนึ่งอันนะทุกคนนะอ่าอัลฟาเห็นปะเรามีหนึ่งอันพอดีซึ่งไอ้หนึ่งอันอันเนี้ยมันจะทำให้เรามีมีผลพลอยได้ง่ายก็คือเราไปใส่เครื่องก๊อปปี้ได้ไงทุกคนเราจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มเองนะก็เดี๋ยวเราจะทำการเก็บไอ้พวกนี้ไปก่อนมันเกะกะว่ะทุกคนของมันเยอะมากนะจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนี้เนาะ ก็เออเก็บพวกนี้ไปก่อนมันตีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มันก็ drop อะไรมาเยอะไปหมดเลยนะตอนนี้ที่พี่ทำหลังไมค์มาพี่ก็คือปั๊มแค่เลเวลครับเป็นขึ้นไปเป็นพันแปดนะยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาทำอันนี้กันก่อนดีกว่าอ่าอันนี้ปั๊บแล้วก็เราจะทำอัน Paragon Soul ไปด้วยอันนี้อ่ะให้เขาปั๊มไปก่อนเอาสักห้าสิบอันเดี๋ยวเราไปเอาเบเกอร์ออกไปด้วยแต่เบเกอร์อยู่ในนี้ เบเกอร์เราน่าจะไม่มีปัญหาเนาะอ่าเบเกอร์เบเกอร์ปุ๊บ Paragon Breaker อันนี้ไม่ได้ว่ะทุกคน เออไม่ได้ว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นพี่ขออนุญาตเสกเบเกอร์มาสักหนึ่งอันดีกว่าเนาะมันหมดแล้วอะเออหรือว่าเรามีวะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะ มันแต่แต่จริงๆแล้วมันมันต้องเสกอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันขี้เกียจไปทำ quest หาไงมันนานกว่าจะได้แต่ละหนึ่งอันแต่ละอันนะทุกคน เพราะว่าเราใช้แค่อันเดียวไงทุกคนจริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว อืมโอเคเดี๋ยวหาเอาเบเกอร์มาหนึ่งอันก่อน โอ้โหไอ้นั่นมันคำรามตลอดเลยว่ะทุกคนเราได้เบเกอร์มาแล้วหนึ่งอันเราเอาอันเดียวพอไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้เจ้านี้กันก่อนดีกว่า มันได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้มันได้มันยี่สิบเจ็ดว่ะ มาทั้งนั้นเร่งไปเลย เร่งไปเลย นี่เร่งไปเลยเร่งไปเลย เราจะเอาสักห้าสิบเอ็ดอันนะทุกคน เอาจุ๊บปุ๊บ โอเค เรียบร้อย มา เอาไม่ดิบไม่ถึงไม่โดน โอเคห้าสิบเอ็ดอันนะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ให้ไอ้เจ้านี่เลย โชคดีจริงๆนะ เราเคยทำ quest ได้มันนะทุกคนเนาะ มันก็เลยสบายนิดนึงนะ อ่า เรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราจะกดกันไปเลยนะ แบบรีบๆด่วนๆนะทุกคนเผื่อเราจะไปทำตัวอื่นด้วย อี พี นี้ก็คืออย่างที่บอกอะอาจจะเป็น อี พี สุดท้ายที่เราอัพสัตว์และที่เหลือเราก็ไม่ต้องละ เราก็ไอ้นี่แล้วไง เราชิลแล้วไงทุกคน อ่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้นิดนึง ปุ๊บ กันไว้ก่อนนะทุกคนกันไว้ก่อนขออนุญาต copy Paragon Soul ไว้สักสักหนึ่งถึงสองอันดีกว่า เมื่อกี้ก็ลืมไปนะ อ่าเราไม่ได้ทำนะ อืม เอานี่ด้วย อ่าพอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาดิ ขี้เกียจเสกไง copy มันไปเลยดีกว่าไอเนี่ยไอเบเกอร์เนี่ยเออเห็นป่ะเบเกอร์มันเยอะ เราก็ก๊อปปี้มันไว้สิเนี่ยเราจะโง่ทำไมนะน้องๆนะ อ่า เดี๋ยวเราเอาอนุญาตเอาเบเกอร์มาเก็บในนี้ก่อน เอ๊ะมัน lag อะไรวะเนี่ยวันนี้ มาเก็บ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  เอาสักสามสี่อันพอ โอเค Paragon Soul อยู่ไหนเอ่ย เราลืมเอาออกมาหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะ อ๋ออยู่โน่นไอ้บ้าเอ้ยลืม อ่าโอเค ตอนเนี้ยเราได้แล้ว เดี๋ยวเราเอา Paragon Soul ไปใส่อีกใหม่ให้มันปั๊มมาสักห้าสิบเนาะ นี่ประมาณนี้ นี่ไปรีบๆไป จะได้ง่ายๆไอ้ชิวๆไปทุกคน จะเปิดรอไว้ก่อน เล็ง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 เอาห้าสิบอันพอ เราไม่ได้ใช้เกินอยู่แล้วนะทุกคนไอ้เนี้ย โอเคไปเฮ้ยเกินมาหนึ่งอันนั่นไงกูว่าแล้วเฮ้ยยังจะเกินมาอีกนะโอเคไม่มีปัญหาปล่อยมันไป มาใส่ไปก่อน Paragon Soul อันนี้อันนี้ ง่ายๆนะทุกคนเพราะว่ามันมีแต่ที่เหลือหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปตีกันอัพไปเป็น Ancient ด้วยนะทุกคนนะพี่อาจจะไม่ได้ไม่ใส่ group god ให้เขานะแต่อาจจะให้เขาเป็นแค่ potion แบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเป็นมันจะมีผลอะไรหรือเปล่านะแต่กันไว้ก่อนดีกว่านะทุกคนเนาะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็น group god เผื่อมันไม่ได้มีผลในการ heal หรือเปล่าเอาวันนี้อ่าเดี๋ยวเราอัพงี้ไปก่อนอาจจะตีให้มันเป็น Ancient เฉยๆนะ โอเคเรียบร้อยมาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตอนนี้เขาเป็นไอ้นี่แล้วทุกคนเขาเป็นอ่าไอ้ Paragon Soul หนึ่งร้อยแล้ว แล้วเราจะไปทำการตีบอสกันดีกว่านะทุกคนเนาะซึ่งบอสที่เราพูดถึงกันก็คือเป็น potion เนาะอ๋อ potion potion อ๋อ potion เราต้องทำยังไงวะทุกคนลืมไปแล้ววะอ๋อเออลืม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 จริงๆแล้วพี่ไม่มีหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว soul Paragon Soul potion อะเดี๋ยวขอหาก่อนนะ Paragon Soul ตัว potion พี่จำไม่ได้ว่าพี่มีหรือเปล่าวะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาอันนี้เลยก็ได้นะ potion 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 มันจำไม่ได้ว่าเราไอ้นี่มาหรือเปล่าโอ้ไม่มีว่ะทุกคนต้องเอาตีตั้งแต่ไอ้นี่เลยนะตั้งตั้งแต่ไอโอเมก้าเลยนะเพราะว่าเราจะตีแล้วเอามาอัพเขาไง ถ้าจำไม่ผิดเราจะต้องทำงี้ป่ะวะลืมว่ะทุกคนนี่ไง potion โอ้โหมีหนึ่งอันพอดีเลยอุ้ยอะไรวะเนี่ย บ้าบอ มีหนึ่งอันโอ้โหมีอันเดียวเหรอ โอ้ว่ะ ไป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 งั้นไปตีไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปตีกันตรงด้านนอกนะเอาตัวนี่แหละมันเอาตัวมันนี่แหละไปตีนะทุกคนนะเฮ้ยโอ้โหมันเร็วมันเร็วมันเร็วโอ้ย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 เอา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  <laughs> มันใส่ speed costume แล้วมันไก่ยา imprint ไปด้วย โอ้โหมันก็เลยโดดนะทุกคนนะไวไปนิดนึงทุกคนโอ้โห มาโอเคเดี๋ยวเรามาตีเจ้าตัวนี้แล้วก่อนอืมจริงๆแล้ว อ๋อมันมีสองอันนี่ว่าทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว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 อันนี้ปะอ๋ออันนี้มันใส่ตรงนี้เอ้า ไม่ได้เอา Utility Soul มาไอ้บ้าเออทุกคนพี่ลืมว่ะ เดี๋ยวกลับไปเอา Utility Soul ที่บ้านก่อนลืมจริงๆมันจะต้องใส่ Utility Soul ได้หนึ่งร้อยหรือเปล่าวะทุกคนเออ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 พี่ลืมพี่ลืมพี่ลืม นี่เห็นไหมพอมันเร็วมากมันจะเป็นนี้แหละ อืม มา โซน่าจะอยู่ในนี้ละมี เอ โซ นี่ไงโซโซ utility อ่าไม่ใช่ อันอันนี้ป่ะวะนี่ guardian ป่ะอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีเยอะจังวะเอาเอาสี่ร้อยเอาสี่ร้อยพอ ไปเดี๋ยวเราจะตีไปสองตัวแล้วก็ได้จริงๆแล้วเอ๊ะอะไรอะ อะไร อะไรทำไมมันเข้ามาใน barrier เราได้วะทุกคนก็มันมากัดลูกเราทีละหนึ่งทีละสองมาตอดตอดตอดอยู่เนี่ย ไปเลยวู้ฮู้ เดี๋ยวอย่างที่บอกกันเดี๋ยวเราพอทำเสร็จแล้วเราจะก๊อปปี้เขาไว้ด้วยนะเราจะได้เผื่อมันตายไงทุกคนเราจะได้เอาไว้ใช้ได้นานๆนะทุกคนซึ่งมันเป็นอัลฟาน่ะมันก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่แล้วแหละอ่าตอนนี้พี่อัพมาอัพเลือดกับอุ้ยพี่อัพเลือดเยอะหรือเปล่าวะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันไปก่อนลืมแล้ววะ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาใส่ตรงนี้ก่อน อ่ามาใส่ตรงนี้เอ้ยใส่ไปแล้วนี่ไอ้บ้าเอ่ออันนี้อันนี้เออนี่ไง summon boss เอาตัวแรกเอาให้เป็น godlike ก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำไปเรื่อยๆนะทุกคน กดไอ้นี่ก่อนดีกว่าเปิดเออนี่ไงนี่ไงนี่เรียบร้อยดอกเดียวดอกเดียวเออดีนะไม่ตีเร็วไปหน่อยหนึ่งนะเราเอาตัว utility มาตีมันตีเข้าอยู่แล้วไงทุกคนไอตัวนี้มันพิเศษนิดนึงนะมันเอาสายอื่นมาตีไม่ได้โอเคให้มันกินได้เลยปะวะ พี่ก็ลืมว่ะ อ่ามันกินไม่ได้โอเคมันเป็นโอเมก้าอยู่แล้วไงมันก็จะต้องเอาใส่ God Soul มันลืมลืมไปแล้วแล้วมันลืมท่าไงทุกคนก็เดี๋ยวโอ้เราจะต้องตีเพิ่มด้วยนี่หว่าเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเดี๋ยวเออเราจะต้องใช้สองอันทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลืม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  potion อามีเมื่อกี้มันได้มาสองอันเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาทำเอาอีกอันหนึ่งไปตีต่อเพื่อไปเป็น ancient อ่าพี่ลืมพี่ลืมเอาก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน มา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  อันแรกจะเป็น Godlike ไงอันที่สองเป็น Ancient อ่ามาแล้วมาแล้วอย่าตีเร็วอย่าตีเร็วอย่าตีเร็วตีเร็วไปไม่ดีเอาพ่นพ่นอะไรใส่กูพ่นอะไรใส่กูอะไรอะไรอะไรหือ อะไรกูอัพพารากอนโซนแล้วนะเว้ย อย่ามาหาว่าวอย่ามาหาว่าวจริงๆแล้วอ่ะก็คือมันทำไม่ยากหรอกทุกคนนะพยายามจะทำเองให้ได้มากที่สุดนะจริงๆแล้วมันจะเสกเอาเป็นตัวที่มันเป็นเลเวลสูงๆมาเลยก็ได้นะแต่ไม่อยากทำนะทุกคนเพราะว่าถึงไงเราก็ต้องเอามาอัพมันอยู่ดีแล้วก็ทำมันตั้งแต่โอเมก้านี่แหละทุกคนเนาะเพราะว่าน้องๆจะได้เห็นด้วยเลยเพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้มันเกิดตามใน map อยู่แล้วนะทุกคนนะไอ้พวกหมูพวกอะไรเงี้ยคุณนัทแกก็บอกให้ไปหาจับมานะทุกคนนะก็มันได้อยู่แล้วแหละมันก็เลยไม่ยากส่วนไอ้ที่คงที่ขี่นี่อย่างที่บอกตะกี้นั่นแหละมันไอ้มันเป็นอัลฟาไงมันก็เลยไม่มีที่ขี่ไอ้นี่เอาเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เอ้ยอะไรอะไรจะบินหนีไปไหน เกือบไปแล้วเชียวเกือบไปแล้วเชียวบินหนีนี่คือซวยเลยนะถ้าบินหนีนี่คือซวยเลยนะแบบว่าบินหนีนี่คือเราตีไม่โดนไงเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนปั๊บเรียบร้อยกดไลค์ไปแล้วเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า มาทุกคนตอนนี้เรามาถึงจุดตรงนี้แล้วนะคนนะเวลาจะเอาไปเป็น Ancient จะต้องเอาสองสายพันธุ์มาตีนะทุกคนนะซึ่งจะเป็นไอ้พวกนี้อ่า Ethereal Group God นะแล้วก็ Utility Group God ก็คือเป็นสองสายพันธุ์นี้นะทุกคนเนาะสองสายพันธุ์ซึ่งถ้าเกิดดูจากในตรงเนี้ยเราจะต้องตีเมื่อกี้เราตีไปจนถึงตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็ Group God ไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเราจะไปตีอันนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเป็น Ancient เราจะต้องตีไอ้พวกนี้นะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นนะเราจะอัพไปไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตไอ้นี่ไปก่อนดีกว่านะทุกคนขอปั๊มตัวมันไว้ก่อนดีกว่ากันไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันตายขึ้นมานะเราขี้เกียจไปทำใหม่นะทุกคนนะขออนุญาตปั๊มไว้นิดหนึ่งนะขอปั๊มไว้สักตัวหนึ่งก็ได้เผื่อๆไว้ก่อนถ้าเกิดยังถ้าเกิดมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ลบลบทิ้งได้นะทุกคนนะ กันไว้ก่อนเผื่อว่าเราทำผิดทำอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ อย่างที่บอกอะปั๊บนี่ อ่ะเก็บไปก่อน เอาแค่นี้แหละเอาสามตัว จ<laughs> ริงๆแล้วอะยังก็อย่างที่บอกจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้จริงๆแล้วมันตัวเดียวมันก็อาจจะชนะได้เลยแหละมา โอเคอย่างอื่นอยู่ครบมาเดี๋ยวเรามาลองตีกันดีกว่าเอามันมันจริงๆแล้วมันจะตีเข้าหรือเปล่านี่พี่ไม่ค่อยมั่นใจนะมันอาจจะตีเข้าก็ได้นะหรือเปล่าวะทุกคนเอามาลองกันก่อนเพราะมันเป็นไอ้นี่เองนะมันเป็นอ่าระดับไอ้นี่เองนะ Godlike อ่ะเอามาลองมาลองมามาลองมาลองก็ไม่เสียหายนะทุกคนนะมาเดี๋ยวก่อนขออนุญาตปลด God Mode ก่อนเดี๋ยวตุยไม่ใช่หรอกทุกคนพี่อ่ะไอสัตว์ตายไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวเองจะตายนี่สิมันจะลำบากนะ มาเดี๋ยวเรามาลองตีกันแต่คิดว่าน่าจะตีไม่ยากนะทุกคนนะ นี่ไงตัวนี้ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้ยค่าสลบว่ะค่าสลบขึ้นว่ะนี่ เรามีที่ขี่พลังป้องกันเยอะนะเราตีเข้าอยู่ทุกคนแต่ว่ามันมันบินไงมันบินมันบินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันบิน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  เฮ้ย อย่าสิโอ้โหตีไม่โดนเฮ้ยตีไม่โดนว่ะเฮ้ยเอาดีๆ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 โอ้ยตีไม่โดนโอ้โห เอาดีๆว่ะเอ้ยไม่ตีไม่โดนโอ้โหตีลำบากวะเนี่ยตีไม่โดนเหรอโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยอีกทีนึง โดนสิมันบินไง <laughs> มันเป็นตัวบินน้องก็เลยตีลำบากน้องๆเออโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าอ่าเราก็ปี้ไว้กันเหนียวก่อนนะทุกคนนะจริงๆแล้วก็เราตีสบายๆเลยทุกเอ้ยไอ้ฟีหลอกมึงเป็นอะไรของมึงวะเนี่ย โอ้อะไรของมันวะเออช่างมันช่างมันทุกคนนะเดี๋ยวเอามันโลโยนไปก่อน อ่าแล้วก็เก็บเก็บนะเออโดนตีสะบักเลยนะทุกคนนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองลองหูค่าสลบขึ้นมาตรงหูเท่าไหร่เนี่ยเขาแต่ค่าสลบเราเยอะไงเดี๋ยวค่าสลบเราเยอะเราก็สบายนิดนึงอ่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อ่าอันนี้อันนี้ Infinity อ่ะ ปุ๊บเรียบร้อยทุกคนเป็นไงเราเป็นไงเราโอเคตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูไปเก็บไว้ไอตัวที่เรา copy มาตะกี้แล้วไปเก็บไว้ไอตัวนี้จะ copy ไว้ต่างหากอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะตีบอสเราต้องเอาไปหลายๆตัวนะไอตัวเนี้ยมันจะได้ช่วยเพื่อนๆฮิวนะทุกคนเนาะก็ตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ลืมเอาอะไรหรือเปล่าวะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลืมเอาพารากอนโซเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเก็บจริงๆแล้วเราไปเก็บเองก็ได้นะเดี๋ยวไปเก็บเองไปเก็บเองอ่าอะไรนะอันตะกี้น่ะไอ เบรกเกอร์อ่ะเออลืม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 กระเป๋ามาล่วงตรงที่ตีบอสอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเก็บของแป๊บนึงทุกคนนู้นนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น กระโดดไป ลืมเก็บมาไงแต่จริงจริงๆแล้วคงไม่น่าจะได้ใช้เลยแหละทุกคนเพราะว่าของเราน่ะมันครบแล้วเราอัพพารากอนโซเป็นหนึ่งร้อยแล้วไง แต่มันเสียดายของอะนี่ป่ะมันมี นิดนึงอยากได้อะ โอเคบินมาเลย ถึงบ้านละเดี๋ยวถ้าเกิดทันอย่างที่บอกเดี๋ยวจะลองอัพไอตัวพวกนี้ด้วยนะไอไททันกับไอตัวพาราซอนี้ด้วยนะเพราะว่าไอตัวนี้เดี๋ยวคอยเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ทันเนี่ยก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมาทำต่อใน live stream นะทุกคนนะหรือว่าจะทำไอตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยไอตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้ที่เราค้างกันไว้ใน อี พี ที่แล้วอะแต่หลักๆก็คือจะเอาไอตัวนี้ละก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บมันมาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมันจะไปรวมกันแป๊บนึงแป๊บนึงไอหมูนี่ไอหมู godlike นี่เราเอาเก็บลืมไปเลยนะทุกคนนะเราคงไม่ได้เล่นละ เมื่อกี้เราปั๊มมาเผื่อไง โอเคงั้นเก็บไว้นี่ก่อน ปั๊บเรียบร้อยขอสักห้าหกตัวนะทุกคนนะนี่นี่อ่าต่างน้อยก็มีนิวทินิตี้หนึ่งตัวอยู่ที่บ้านแล้วเอาไว้ตีบอสได้นะพารากอนโซก็เต็มเต็มจุกๆละ เดี๋ยวขอสักหกตัว โอเคเก็บ เก็บปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมลืมลืม อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราเอามาไว้ตรงนี้หนึ่งตัว ปุ๊บแล้วก็ตัวอื่นก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตัวอื่นก็ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวไปเก็บ อ่ะตรงนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัว โอเคก็ถือว่าเรียบร้อยผ่านไปแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเอาตัวอื่นมาเก็บไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่างพอเราไปตีบอสเราค่อยเอาออกไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าพอดีหกตัว หกตัวเรียบร้อยนะทุกคนนะโอเคภารกิจวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จร่วงไปด้วยด้วยดีนะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ดีกว่านะทุกคนนะไอ้เจ้าตัวนี้ตัวนี้อ่าตอนนี้เรามีพารากอนซอของแซลมอนทูสโอ้ เรามีนี่นาทุกคนโอเคแสดงว่าพี่มีของเซลมอนทูธและพี่ก็มีแซลมอนทูธอยู่แล้วพี่ก็เลยเอามันมารวมแล้วก็ก๊อปปี้ไว้ห้าอันงั้นเรามาทำไอ้ตัวนี้ต่อกันสักหน่อยดีกว่านะทุกคนเนาะหลักๆก็คือเดี๋ยวเราจะอัพให้เขาไปเป็นขั้นของอ่าโอเมก้าก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปปั๊มพารากอนซอทีหลังทำแบบเดียวกันนะทุกคนเนาะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยพี่เตรียมของไว้นิดๆหน่อยๆแล้วแหละก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าแถมสั้นนิดนึงดีกว่าเดี๋ยว อี พี นี้มันจะสั้นเกินไปนะทุกคนเนาะขอเป็นแบบนี้ไปดีกว่าเนาะอาจจะทำไม่ครบนะทุกคนที่เหลือเดี๋ยวพี่ค่อยไปทำหลังไมค์เอาก็ได้นะอ่าเดี๋ยวขอเอานี่ออกมาก่อนไอ้นี่เอาไปเก็บดีกว่านะทุกคนนะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เราตีไปสองตัวจริงๆแล้วเราใช้แค่ตัวเดียวไงอืมก็ขอเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ดาวมาด้วยเนี่ยเอาดาวไปเก็บก่อนนี่ดาวนี่พี่ตีมาเยอะแล้วนะเนี่ยเราก็น่าจะตีบอสได้สบายสบายแล้วหนึ่งถึงสองตัวนะไอไอโซดีแอกอะอ่าเดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึงตรงนี้จุดที่เราจะต้องทำต่อก็คือมันเอาอัลฟาใช่ไหม Prime Ultimate Omega โอเคสามอันโอเคเอามาก่อนเอาโซมาสามอันนะแล้วก็มา craft มา craft มา craft อันนี้แล้วก็ใส่ไป ไม่ใช่เบเกอร์นะทุกคนอันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด สองสามโอเคขอดูหน่อยนะอ่าเมื่อกี้เราไม่เป็นอัลฟาอยู่แล้วใช่ไหมเราต้องเอาอันนี้เอาเป็นเป็น Prime อ่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ใช่ไหม ถูกต้องมาเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนนะน่าจะถูกแล้วแหละทุกคนเพราะมันมันเป็นอัลฟาอยู่แล้วอะพี่ก็ลืมๆแล้วสิมันต้องใช้สีไหนมาอ่านไม่ได้ไม่ทบทวนมาเดี๋ยวเรามาลองใส่กันโดยเลยอ่าตรงนี้ตรงนี้เอาอาหารให้มันกินด้วยนิดนึงเออจริงๆเราไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวบ้าพี่พูดคนเดียวนะน้องๆนะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บมันอยู่ดีละอันนี้นี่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 โอเคปั๊บอ่าใช่จริงๆด้วยตรงนี้ตรงนี้โอเคเป็นโอเมก้าเรียบร้อยนะทุกคนเป็น companion นะทุกคนนะสามารถเรียกพวกเรียกอะไรออกมาช่วยตีได้นะอ่าไอตัวนี้ตัวนี้มันเป็นสายพันธุ์ของอา summoner นะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะทำการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ไปก่อนเลยดีกว่าเอาให้น้องเลเวลสักพันหนึ่งนะหลักๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตปั๊มไปก่อนนิดนึงส่วนพารากอนโซเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ยพารากอนโซเดี๋ยวพี่เข้ามาก๊อปปี้ทีหลัง อ่าอันนี้เอามาก่อนเดี๋ยวไปกดผิดอ่ะ กดไปกดไปกดไปนี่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  มันเป็นการมันเป็น mod เสริมนะทุกคนนะ Dino Upgrade นะทุกคนซึ่งใน mod เสริมตัวนี้มันค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าเราจะสามารถอ่าทำให้เลเวลไดโนเสาร์ของเราเพิ่มไปมากกว่าเดิมจากที่ max level ของเราที่พี่บอกบอกไปใน อี พี ที่แล้วคือแค่สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะตอนนี้มันจะสามารถเพิ่มไปเกินนั้นได้คูณห้าเท่าเลยนะก็จะอุ้ยน่าน่าจะเยอะเลยแหละก็นะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ทุกคนเราก็จะทำให้เรามี stat ได้เยอะขึ้นสู้บอสง่ายขึ้นนะทุกคนนะอย่างที่เราเล่นคนเดียวด้วยมันก็จะช่วยให้เราได้สู้บอสได้ง่ายขึ้นนะทุกคนนะประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ของเราในช่องนะทุกคนในคลิปนี้นะ น้องๆก็ไปดูที่ว่าเราใช้ mod อะไรบ้างอะไรยังไงนะทุกคนก็จะได้เล่นตามกันได้เนาะขออนุญาตใส่นิดนึง damage แล้วก็เลือด เพราะว่าตอนนี้ต้องใช้เลือดด้วยเหมือนกันนะ damage ด้วยนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลืมอาจจะลืมใส่นี่ไปนะยา imprint อ่านี่ไง imprint อ่าโอเคได้แล้วเพราะว่าถ้ามันไม่มี imprint มันเดี๋ยวจะแย่ เพราะว่าคุณนัทบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันสามารถมี buff ด้วยนะอืมพี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า buff ของเขาคือ buff อะไรนะแต่แต่รู้ว่ามันมี buff คุณนัทแกบอกมาอย่างนี้นะก็เดี๋ยวเราเก็บมาก่อนเดี๋ยวเราดูที่ขี่น้องก่อนสิอ่าที่ขี่น้องก็มันมีที่ขี่ unique ด้วยละมั้งนะที่คุณนัทบอกอะพี่ก็ลืมไปแล้วว่ามันเป็นที่ขี่แบบไหนนะเดี๋ยวเรามาอัพที่ขี่ให้เขาไปด้วยเลยดีกว่าตอนนี้เนาะอัพไปก่อนเผื่อมันไม่มีไงนี่ตีไปเรื่อยๆตีเพิ่มพลังป้องกันนะเผื่อมันไม่มีที่ขี่ unique แต่ถ้าเกิดมีเดี๋ยวเราค่อยไปหาที่ขี่สีส้มกันทีหลังก็ได้ตอนนี้มาตีเล่นๆไปก่อนเอากันไว้ก่อนมันใช้ที่ขี่ sabertooth นะเนี่ยมันอ่ะมันอาจจะมีก็ได้นะเออจริงๆแล้วก็เดี๋ยวลองดูก่อนดิเดี๋ยวขออัพให้มันเสร็จก่อนอ่านี่นี่อาจจะใช้ที่ขี่ของ sabertooth จริงๆก็ได้นะอืมเอาไปเอาไปเอาไปเรียบร้อยเรียบร้อยขอแถมแถมนิดนึงนะทุกคนนะอย่างที่บอกอะมันสบายสบายและชิวๆอ่าโอเคเต็มแล้วเรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูที่ขี่นิดนึงนะอ่า sabertooth เหรอไม่รู้ว่ามันจะใช้กันได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นไฮบริดไงอ่า sabertooth saber sabertooth salmon อืม salmon tooth เฮ้ยที่ขี่มีว่ะเฮ้ยที่ขี่มีว่ะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้างั้นเราก็ใส่แบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันนะ live stream นะทุกคนเนาะโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันมีที่ขี่ของมันเองด้วยเอาละทุกคนถ้าอย่างนี้ก็สบายเลยสิเสร็จป๋าถ้าอย่างนั้นก็เสร็จป๋าถ้างั้นก็เดี๋ยวเราเอาไป curse ให้มันสักนิดหนึ่งนะทุกคนนะมันจะได้ไม่น่าเกลียดนะนะนะก็ก่อนระหว่างนี้เรา curse เล่นๆไปก่อนของเราเยอะ curse ไปก่อนปั๊บนี่ได้อะไรมาบ้างนี่ melee damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เอ้าเอาอันนี้แหละอ่าเอามีเอามอสองร้อยก็พอได้อยู่นะเอาไปใส่เล่นๆไปก่อนทุกคนนะชิวๆเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ที่ขี่ unique ไงอ๋อเดี๋ยวเราก็เอาอันนี้ใส่ไปก่อนใส่ไปและตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาปั๊มพารากอนโซกันเลยดีกว่าทุกคนก่อนทิ้งท้ายนะปั๊มพารากอนโซกันสักนิดหนึ่งดีกว่าก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเรามาทำต่อกันใน live stream แล้วก็เอาอันนี้ใส่ไปนี่อ่ะถูกต้องไหมถูกต้อง salmon tooth ไปเดี๋ยวเรา speed ไปเลยอาจจะจอแดงๆนิดหนึ่งเดี๋ยวทุกคนนะเพราะว่าออร่าไอ้เจ้าอัลฟานี้มันเกะกะแล้วนะเดี๋ยวเราปั๊มไปก่อนตอนนี้ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราต้องใช้เยอะๆขอสักห้าสิบอันนะทุกคนกันเหนียวเผื่อเราไปกดใช้เพลินอ่าโอเคพอเดี๋ยวเราจะต้องเก็บมาก่อนแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้มาตอนหลักๆทำได้สักหนึ่งร้อยก็ยังดีนะแล้วก็ใส่ไปพารากอนพารากอนอันนี้ แล้วก็กดอีกทีนึง เป็นการเร่ง แล้วก็กดไปเลย ทีทีไปปั๊บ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 รัวๆไปรัวๆไปรัวๆไปเรียบร้อยไปสิโอเค มาเดี๋ยวเราใส่ไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวเราโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อนต้องยกเลิกก่อนเพราะว่าเราจะต้องเอาไปปั๊มใหม่ตอนเนี้ยปัญหามันก็คืออ่ามันยังมีน้อยอยู่นะทุกคนก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้บ้าเอ้ยกดผิดเมาส์ไปโดนอ่าตรงนี้อ่ะ ได้หรือยังเฮ้ยนี่มันเดียวดอนนี่หว่าไอชิบหายเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตะกี้มันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเกิน อ่าเบเกอร์ เฮ้ยตะกี้พี่เอาเบเกอร์ไปไว้ตรงไหนวะน้องๆ เอาซวยแล้วไง เบรเกอร์เบรเกอร์ เอ้าเบรเกอร์ล่ะ เฮ้ยตะกี้พี่เอาเบเกอร์ไปไว้ไหนทุกคนเอาซวยแล้วไง เฮ้ยอ๋ออยู่ในนี้ไอ้ตกใจหมดเลยหายใจใจหายวูบโอเค มาเดี๋ยวเราทำหนึ่งร้อยกันดีกว่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอ่าแล้วก็อันนี้ปะประมาณนี้ทุกคน นี่ ใส่ปะเอาโอเคหนึ่งร้อย ไปเลยรัวๆฮู้ มันต้องได้แล้วล่ะวะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก่งหรือเปล่านะแต่คุณนัทเขาว่ามันเก่งอะพี่ก็ต้องเชื่อคุณนัทแล้วแหละเพราะคุณนัทแกเป็นปรมาจารย์นะทุกคนนะ เอาละปั๊บโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเร็วไปนิดนึงทุกคน เร็วไปนิดนึงเท่าไหร่เนี่ยกี่อันห้าสิบสามอันว่ะก็ไม่เป็นไรห้าสิบสามก็ห้าสิบสามก็ที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปเก็บ อ่าเบรกเกอร์ ใส่ไปดิ เก็บไป มาปั๊มกันอีกหน่อย ปั๊บเฮ้ยอย่าเพิ่งดิกดผิด แม่ ปั๊บเอาเรียบร้อยไปแล้วคนทุกคนโอเคครบครบถ้วนกระบวนการนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเก็บไอ้พวกนี้ออกมาเลยดีกว่าที่เหลือเดี๋ยวเราเข้าใส่ไว้ในตัวมันเดี๋ยวพี่เข้ามาทำเพิ่มเติมใน live stream เอาก็ได้นะทุกคนเนาะอย่างที่บอกอะตอนนี้เอาไว้แค่นี้กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคลิปนี้นะทุกคนเนาะขออนุญาตเก็บของสักครู่หนึ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน อันนี้อันนี้อันนี้เก็บไว้ในนี้แหละก่อนโอ้โหของเต็มไปหมดเลยโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนไป โอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาจับไดโนเสาร์ตัวอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ